จะพูดถึงการเมืองไทย <coughs> นิดนึงเพื่อให้ความรู้กับคนที่เขาไม่รู้หรืออาจจะไม่รู้หรืออาจจะไม่สนใจหรืออาจจะสนใจ ทำไมวาทกรรมของบางพรรคที่เขาบอกว่ายิ่งยุบยิ่งโตมันไม่เป็นความจริงหรอกยังไงก็ไม่เป็นความจริง เพราะ ครั้งที่แล้วคุณชนะได้เพราะว่าคนเกลียดลุงตู่นี่มากใช่ไหม เออ แล้วคุณก็ไม่เอาลุงปู่ลุงตู่คุณไม่เอาสามปอคือเขาเกลียดสามปอมากเลย อันนี้คุณก็ได้เปรียบอันนี้ ยกนิ้วให้นะว่าคุณหาเสียงได้ถูกไม่เอาสามปอโอเค ถูกต้อง แต่ เลือกตั้งครั้งต่อไปสามปอไม่มีแล้วแล้วคุณจะไม่เอาใครล่ะ ถ้าคุณบอกว่าไม่เอาทักษิณ มันจะเป็นไปได้ไหม ว่าเขาจะเลือกคุณ เออไม่เอาตระกูลชินวัตรเป็นไปได้ไหมไม่เอาเพื่อไทยเป็นไปได้ไหม มันก็เป็นไปไม่ได้ ถึงบอกว่าวาทกรรมของคุณมันเป็นการมโนบอกตรงแล้วทุกวันนี้เป็นไง นายกเศรษฐาไปที่ไหนก็มีแต่แสง ลุมทั้งหมดเลย มีแต่แสงมีทั้งประชาชนพี่น้องเข้าหาลุมกันหมด ทุกอย่างลุมหมด กะพิธา นายกรถแห่นะ <laughs> เขาพูดตรงๆนะ ไม่มีใครเลยตอนนี้แสงก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีแล้วขนาดนี้แค่ปีปีหกเจ็ดนะแค่ปีเดียวถามไม่ถึงปีนะมันก็แย่ขนาดนี้แล้วอะเออแล้วไปเลือกตั้งอบตที่ไหนนะชลบุรีหรืออะไรนะก็แพ้ขาดหลุดลุ่ยเลย ทำไมอ่ะ เพราะอะไร ก็เพราะมันหมดแล้วไงกระแสมันหมดแล้ว ประชาชนเขากินข้าวเขาไม่ได้กินหญ้าเนาะ เขาต้องคิดนะนะเอ้ยมึงเลือกมาแล้วมาเพื่อมาทำอะไร มาแล้วไม่มีผลประโยชน์อะไรเลือกมาเพื่ออะไรทำอะไรได้อะไรเออ เขาต้องคิดหลายๆอย่างอ่ะทุกคนอ่ะต้องคิดเหมือนกันอ่ะผมก็คิดเหมือนกัน เลือกมากูเลือกฝ่ายค้านมาทำไมวะแล้วเลือกมาทำอะไรมาได้อะไรเพื่ออะไร มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา ครั้งที่แล้วคุณเลือกคุณเลือกตั้งเพราะชนะคุณไม่เอาสามปอแน่นอน และที่สำคัญที่คุณชูประเด็นเดี่ยวประเด็นหลาเลยคือสี่ร้อยห้าสิบ คนงานทั้งหมดอ่ะเชื่อคุณหมดยกเว้นผมคนเดียวเองผมคนทำงานเหมือนกันแต่ผมไม่เชื่อคุณเพราะผมดูแล้วมันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้อยู่แล้วยังไงก็ทำไม่ได้ สี่ร้อยห้าสิบไปในเก้าสิบวันไม่มีทางทำได้ และคนแก่ข้างบ้านผมว่าถึงกับทุกคนเลย เฮ้ยเลือกพรรคนี้ได้แน่นอนคนละ สามพัน บาท สามพัน บาทผมบอกป้ายายมันเป็นไปไม่ได้หรอก ผมทำงานคนประกันสังคมอ่ะผมเงินเดือนเนี่ยหมื่นนึงอ่ะ ผมยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นเลย ผมทำมาหากินทุกวันเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นเลยป้า แล้วก็ผมก็เสียมาเนี่ยผมก็ได้แค่พันกว่าบาทอ่ะสองพันบาทแล้วป้าจะมาวันไหนจะสามอ่ะป้าไม่ได้ส่งประกันสังคมทุกคมใครจะมาให้ป้าขนาดนั้นนะสามพันเป็นไปไม่ได้หรอกป้า เราไปฟังก็บอกเฮ้ยไม่เชื่อหรอกลูกไอ้ตัวเล็กๆมันบอกไอ้หลานมันบอกเพราะหลานคุณทั้งหมดอ่ะมันติดโซเชียลหมดไงติดโซเชียลมันตามกระแสไงตามกระแสเขาไงไปเชื่อเขาหมดเอาเราบอกแล้วแต่ยายละกันแล้วแต่ป้าละกันแล้วแต่ ผมบอกว่าป้าพรรคที่เขาทำได้ทำดีอ่ะมีพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวนั่นแหละเออกูเชื่อทักษิณเขาทำดีเขาทำดีให้ประเทศชาติเจริญมากมายเขาก็พูดแบบนั้นผมก็บอกว่าใช่นั่นแหละคุณก็เลือกพรรคเก่าเถอะพรรคที่มีทักษิณนั่นแหละถ้าไม่มีทักษิณจะไปเลือกมันเลย มันไม่มีพรรคไหนทำได้หรอกป้าป้าอยู่มาจนใกล้ตายแล้วป้าก็ดูอยู่ว่าไม่มีพรรคไหนเลย พรรคประชาธิปัตย์เอ่ยพรรคอะไรอะไรมันทำมาแบบโอ้แต่ก่อนมันมีไหมล่ะมันก็ไม่มีพรรคไหนที่ทำได้ถ้าท่านนายกทักษิณไม่เข้ามาพรรคการเมืองก็ไม่มีใครทำได้เลย ให้ประชาชนอยู่ดีกินดีให้เข้าถึง ใช่ไหมล่ะเออแล้วป้ารักษาไหมสามสิบบาทป้ารักษาไหมป้าบอกเออก็รักษาถ้าไม่มีรักษาสิบบาทป้าก็เป็นคนป่วยอนาถาถูกไหมแล้วป้าก็ไม่มีเงินถูกไหมเออ ต้องคิดตรงนี้เนี่ยเออแต่ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรเลือกไปก่อนถ้าได้พรรคนี่มันได้สามพันแน่ๆอยู่แล้วยังไงก็ได้สามพันนั่นแหละเขาเรียกว่าปลูกฝังอ่ะคนไปปลูกฝังให้เขาเชื่อไง แต่ความจริงมันทำไม่ได้หรอกยังไงก็ทำไม่ได้ นี่แหละถึงเล่าให้ฟังไง ถึงบอกว่าวาทกรรมที่ว่ายิ่งยุบยิ่งโตมันไม่มีหรอกไม่มีในสมัยหน้าไม่มียังไงก็ไม่มีผมให้ปาดคอเลยชวบ ไม่มีทาง มีแต่ยิ่งยุบก็ยิ่งไม่มีเพราะว่าแค่นี้ก็ไม่มีอยู่แล้วต่อไปยิ่งจะไม่มียิ่งกว่าเก่า เออ <laughs> วาทกรรมพวกนี้ใช้ไม่ได้แล้วเหมือนวาทกรรมแต่ก่อนเนี่ยอะไรนะ อ่าอะไรอะไรไม่คิดไม่ออกก็จำนำข้าวจำนำข้าวยิ่งลักษณ์วาทกรรมต่อไปนี้มันก็จำนำวาทกรรมมันก็หมดไปแล้วมันก็เริ่มหมดไปใช่ไหมล่ะ ทำอะไรคิดไม่ออกทักษิณทักษิณผิดทักษิณผิดทักษิณผิดผิดอย่างเดียววาทกรรมมันก็เริ่มใช้ไม่ได้แล้วมันเริ่มหมดไปแล้วเขาเรียกว่าต่อไปวาทกรรมตรงนี้มันก็หมดเหมือนกับวาทกรรมน่ะยิ่งยุบยิ่งโต มันมโนล้วนๆครับผมสวัสดี